ได้ราคาดีทิ้งแต่ว่ามัน reject ตรงนี้แล้วก็เลยกดตรงนั้นตะเกีย ไม่ไว้ใจ มัน reject ตรงนี้เลยก็เลยกดนะครับแต่ว่ามันก็พุ่งไปติดข้างบนนี่ก็ เรื่อง timing อะ ต่อเวลาแค่นั้นเอง โอเคดีที่มันไม่พุ่งนะมันมีโอกาสขึ้นไม่ได้สูง ไม่เล่น เอาขอให้มันชัดๆนะ อันนี้อะไรดันมันลงก็สงสัยเหมือนกันนะเนี่ย trend line เหรอ อ๋อ ก็ว่า อะไรดันลง ไม่ขึ้นไปเนาะ ได้ละ อ่ะเดี๋ยวดูรูป ได้ราคาไม่ดี พยายามจะให้ได้เหนือสีขาวอ่ะมาดูกันอันนี้ section ที่เท่าไหร่เนี่ย ไอเซต3นะ เหลือ2เซตกูใส่เซตนี้ไปละ ก็ขอให้ลงแล้วกัน มันมีแนวโน้มหลักดันลงด้วยก็ดูกัน โอเค สวย เดี๋ยวท่านถัดไปกดได้นี่ GBP ตึก GBP ออสมึงก็มัวแต่ชะล่าใจเอ็มไหม งั้นเสลอไว้ ลืมไปว่าแท่งถัดไปกดได้ <laughs> ก็มัวไปดูกลับ 1.1 ไม่ 11.1 นะครับ อ่ะ ก็นะ วันนี้ เฟส2ก็ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้บันทึกเทรดสดเฟส2ให้แล้วนะ แต่ว่ามีเวลาเนาะก็เลย มาวิเคราะห์มาเทรดในเฟส2ได้ ก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง คร่าวๆ แต่ที่จริงจะเทรดนานกว่านี้ แต่ว่าวันนี้ อารมณ์พุ่งพล่านนะโดนเน็ตเล่นนะ คือเน็ตมันหลุดบ่อยมากอ่ะ มันหลุดแล้วหลุดอีกจนผมอารมณ์เสีย จน คือถ้าไปต่อไม่ใช่สิ ถ้าเทรดต่อเนี่ย โอกาสที่ผมจะล้างพอร์ตเนี่ยสูงมากเลยนะ เพราะว่าอารมณ์คุมมาก แล้วก็ หลังจากนั้นสักพักหนึ่งผมบ่นไปประมาณสัก 10-15 นาที หลังจากนั้นก็ ใจเริ่มเย็นลงก็กลับมาเทรดต่อก็ได้จำนวนไม้มา2ไม้ ว่าทำไมถึงอารมณ์เสียกับอินเทอร์เน็ต เพราะว่า
คือมันนั่งอะไรนะคือมันนั่งเทรดสักแป๊บใช่ไหมแล้วอยู่ดีเน็ตมันหลุดเน็ตมันหลุดอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันเป็นหลุดตอนที่จะเข้าจังหวะไม่ใช่สิจังหวะที่กำลังจะเข้าสมมติว่ามัน set pattern สมมติว่ารูปแบบ prediction เนาะมันจะมีแท่งยืนยันเนาะแท่งต่อไปก็เป็นแท่งเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดแท่งยืนยันปุ๊บแล้วจังหวะที่กำลังจะเข้าไอ้แท่งออเดอร์เน็ตดันหลุดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย3-4 ครั้งจนผมอารมณ์เสียจริง
แต่ก็นะ ก็ผ่านพ้นมาได้ก็ครบ1ชั่วโมงตามวินัยเนาะที่ตั้งกฎเอาไว้ว่าเทรดประมาณ1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งหรือ maximum เนี่ยคือ2ชั่วโมงไม่ควรจะเกินนั้น แต่อันนี้ถึง1ชั่วโมงก็เอาละ เพราะว่า ขอพักแล้วกันวันนี้ขอพักเพราะ อารมณ์นั่นแหละครับผม <laughs> อ่ะโอเคก่อนจะออกนอกเรื่องไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่า2ออเดอร์นี้เข้าไปได้ยังไง ก่อนอื่นขอกาทิ้งก่อนนะ <laughs> เพราะว่า ดูเละมากเลยงง ตรงนี้เหมือนจะเป็น fast trade นะครับ เพราะว่าทำไมถึงรู้เป็น fast trade ผมเป็นรหัสเนาะ 1.1 ส่วนอันเนี้ยที่จริงมันเป็น 1.4 อันนี้เป็นรหัสส่วนตัวนะ ผมจะใส่รหัสไว้ข้างหลังจะได้รู้ว่าแต่ละออเดอร์เข้าเทคนิคอะไร อันนี้ที่จริงเมื่อก่อนเป็น 1.4 แต่ตอนนี้ผมเล่นปั้น พอร์ตฝึกอยู่นะ ไม่ได้ปั้นจริงๆนะ ฝึกปั้นพอร์ตมันก็เลยเป็นรหัส1เนาะ อ่ะ พูดไปพูดมาผมออกนอกเรื่องอีกแล้วอ่ะมาตรงนี้ ตรงนี้มีจุดส่งตรงนี้อ่ะ แล้วก็มีแต่ตอนที่ผมเทรดไม่ได้เอาตรงนั้นนะ เหมือนจะเอาตรงนี้ เนาะ เรามาดูกัน เห็นไหมว่ามันทำไมถึงมั่นใจในตรงนี้นะผมว่าสามารถกดตรงนี้ได้ เพราะว่าเห็น low ที่ต่ำลงไหมนี่ low ต่ำลงต่ำลง high ต่ำลงต่ำลงเป็นเทรนอะไรเอ่ยขาลงใช่ปะฉะนั้นมันเป็น sideway ลง การที่ผมจะเน้นกดลงอ่ะได้เปรียบถูกต้องปะ ฉะนั้นมันขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็เลยเกิด reject นะตรงนี้ต้องมองเป็นโซนนะซึ่งผมมองว่าตรงนี้เหนือตรงนี้ก็ได้เปรียบแล้วนะแล้วมันอันนี้ถือว่าโชคดีใช่ไหมไปติดข้างบนแต่นะไอความโชคดีนั่นอ่ะผมเริ่มถอดใจแล้วเพราะว่าอะไร มันได้ราคาดีจริงแต่มันพุ่งไปแบบทำ new high สูงยิ่งกว่าไอ้พวกเนี้ยโอกาสที่มันจะขึ้นไปต่อสูงนะ อย่างน้อยๆมันอาจจะขึ้นไปหาตรงเนี้ยแล้วมันก็จะ sideway ข้างบนจนแดกราคาไอ้แดกราคาแดกเงินผมได้นะแดกออเดอร์ผมได้นะ ฉะนั้นอันตรายแต่ชนะมาได้เพราะว่า มันต้องพักเนาะแล้วมันก็ดันพักแล้วก็กลับตัวเฉยเลยก็ แล้วแต่เขาเนาะแต่ว่าเราเล่นแค่จังหวะแท่งเดียวมัน ติดแนวต้าน เนาะ จะพูดยังไงเดียว ออเดอร์นี่มันเป็นรูปแบบ fast trade อ่ะ fast trade ยังไง fast trade ก็คือ มัน เดี๋ยวกันนะขอคิดก่อนนะว่าจะอธิบายยังไง คืออ่ะ เหมือนจะพูดซ้ำนะก็คือมันเป็นเทรนลงมาใช่ปะแล้วอยู่ดีมันขึ้นไปอ่ะคือมันมีแท่ง เอาใหม่พูดใหม่ถ้าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันจะงง ตรงนี้อันนี้คือมองแบบรูปใหญ่เนาะมันเป็น downtrend มาใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปมีแนวต้านตรงเนี้ยต้านเยอะมากครับผมมันก็ต้อง ขวางได้ใช่ปะมันแสดงสัญญาณชัดเจนว่าขึ้นมาก็ตบลงขึ้นมาก็ตบลงขึ้นมาก็ตบลง มันก็ มันแข็งแรงนั่นแหละมันแสดงอิทธิพลของการแข็งแรงหรือมองอีกมุมหนึ่งก็คือมันเป็น sideway เนาะ แล้วก็ความอันตรายของมันคืออะไรเนี่ย ผมพูดไปพูดมาแต่ข้ามเรื่องละอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องความอันตรายพูดถึงเรื่องของทำไมถึงกดและทำไมถึงชนะก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายถึงความอันตรายของออเดอร์นี้นะ โอเคมาเริ่มตรงนี้ก็คือตรงนี้มันเป็นแนวต้านเนาะ ก็คือมันขึ้นมาก็ต้องกดได้อันนี้คือมอง loop ใหญ่นะแล้วมามอง loop สั้นๆตรงนี้ก็คือผมจะมองตรงนี้เป็นแนวต้าน ฉะนั้นผมก็เลยเอาให้มันเหนือตกว่าตรงเนี้ยแต่ผมกดตรงนี้นะแต่มันไปติดข้างบนอันนี้คือ นะมันจะโชคดีติดได้ราคาดีแล้วกันเนาะ แต่ก็เนี่ยมันก็ลงไป แล้วมันก็ขึ้นมา มันมีแท่ง เนี่ยนี่ก็มองเป็นเทรนนะ downtrend อะ low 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 ต่ำลงอะแล้วก็ขึ้นมาได้ราคาเหนือตรงนี้ในโซนเนี้ยกดมันเกิด reject ผมก็กดใช่ปะอันนี้เอาง่ายๆเลย ผมก็เล่นแบบนี้แหละธรรมดาธรรมดามาดู time frame 10วิเหมือนจะเป็นจังหวะการ retest ด้วย หรือเปล่า ใช่เนาะอย่างที่บอกนะว่ามันเลยไปแล้วนี่ ขอโทษด้วยแล้วกันมันเลยไปแล้ว แต่มันก็แถวๆนี้เนาะมันเกิด reject แต่แถวเนี้ยผมก็เอ๊ะเหมือนตอนนั้นมัน reject ตรงนี้นะ แล้วก็กดปุ๊บมันแล้วมันก็ ขึ้นไปต่อนี่คือถอดใจเลยแต่มันลงได้ยังไงครับผมก็คือนี่ไง <laughs> แต่ตอนนั้นคือเหมือนผมจะเห็นแค่นี้นะถ้าผมลืมมองทางซ้ายมันมีแนวตรงนี้อีกอันหนึ่งอาจจะรอกดตรงนี้ แต่ไม่น่าจะรอกดเพราะว่า ไม่รอกดเพราะว่าเดี๋ยวมันถ้ามันไปตรงนั้นอ่ะ มันจะไม่มีtrend line ช่วย support เนาะเพราะว่าที่จริงมัน reject ตรงนี้ก็กดได้แล้วครับผมผมก็เลยกดตรงนี้ไง แต่มันดันขึ้นไปต่อไง ขึ้นไปต่อถ้ามันไม่มีตรงเนี้ย บอกตรงๆนะถ้าไม่มีปลายไส้ตรงเนี้ยนะ มันขึ้นยาวครับผม โอเค อันนี้ก็กดด้วยรูปแบบของการ break out ขึ้นมา retest แล้วก็กดลงต่อ แล้วมันก็ retest ณจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านด้วยก็ระบบ TSR นะ ง่ายๆเลยครับผม trend line นะครับผม แล้วก็ support and resistance เนาะ แหมอังกฤษจ๋า อ่ะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมชนะ คิดว่าเคลียร์นะ ถ้าไม่เคลียร์ก็ทิ้งคำถามไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมมาตอบให้ถ้าว่างนะ <laughs> คือก็ไม่ได้เข้ามาเช็คบ่อยเนาะ อันนี้ก็ ถ้าสงสัยยังไงก็ทิ้งคำถามไปแล้วกันครับผม อ่ะ ส่วนความเสี่ยงที่จะแพ้ออเดอร์นี้คืออะไร มีนะไม่ใช่ไม่มี อันดับแรกเลยก็คือ การที่มันพุ่งขึ้นไปทำ new high เนี่ยอันตราย เพราะว่า มันทำให้ตรงเนี้ยมันเป็น uptrend อยู่แล้วใช่ป่ะ เออ แล้วมัน uptrend มันเพี้ยนตรงเนี้ยที่มันเกิด downtrend ย่อยตรงเนี้ย ใช่ไหม ฉะนั้นเราการที่มันกลับมาทำ new high อีกครั้งหมายความว่า uptrend ที่มันหยุดตรงเนี้ย มันรีบวกกลับมาทำงาน ถ้าหากมันทำงานแล้วต่อเนื่อง มันก็จะขึ้นไปต่อนี่มันลงเพราะอะไรก็มีแนวตรงนี้ไงที่บอกเมื่อกี้ครับผม อ่ะ อันนี้อันตรายที่หนึ่งก็คือหนึ่ง new trend ที่มันเกิดขึ้นนะ ไม่ควรจะให้มันเกิด อ่ะ ต่อไปอันที่สองก็คือตะกี้บอกว่าตรงนี้มันเป็น downtrend ใช่ไหม high ต่ำลง high ต่ำลง low ต่ำลง low ต่ำลง แต่เดี๋ยวนะ ปัจจุบันนะมันดูดีๆนะผม low มันยกใช่ไหม อันนี้ก็ยกนะ high ตรงเนี้ยก็ยก แล้วตรงนี้ยิ่งยกอีก เนี่ยมันเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงบอกว่ามันอันตรายที่ว่ามันจะขึ้นต่อได้ แต่ที่มันลงต่อเพราะมันเคารพตรงนี้ และเหมือนว่าจะมีเส้นเทรน เส้น อันนี้ด้วยเนาะ อ๋อนี่เห็นไหมอ๋อผมถึงมั่นใจกดตรงนี้เพราะอย่างนี้นี่เอง อันนี้ perfect TSR เลยนะ เพราะมันตัดเส้น trend line สองเส้นแล้วก็มี SR มีแนวต้านเนาะ พูดภาษาไทยแล้วกัน <laughs> มีแนวต้านตรงนี้เนาะ ก็เลยมั่นใจกดตรงนี้ แต่ผมติดข้างบนเนี่ยคือถอดใจแล้ว <laughs> แต่อ่ะมันลงก็ลงนะลงตามเทคนิคเนาะ แต่ถ้ามันขึ้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะก็ตามที่บอกเมื่อกี้หนึ่ง uptrend ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ถามจะอธิบายอะไรเพิ่มต่อไหม ผมลืมอะไรอีกไหมเนี่ยต้องอธิบายเพิ่ม ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะ คิดว่า ไม่มีเนาะ อ่ะ มาดูตรงนี้ อ่ะ ออเดอร์ที่สอง อันนี้เป็นจังหวะ บอก พูดง่ายๆก็เป็น rejection ธรรมดาแหละ แต่ว่าไอ้ rejection เนี่ย ผมเสริมไอ้ความรู้ element 6 เข้าไป มันเป็นท่าเฉพาะส่วนตัวเนาะ เออ มัน element 6 คืออะไรก็ อ่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นความรู้ส่วนตัวอ่ะ มันยังไม่สมบูรณ์ถ้ามันสมบูรณ์เดี๋ยวค่อยมาแชร์ ตรงนี้อาจแรงส่งคือเส้นสีขาวเนี่ยเห็นชัดเจนเนาะส่งเทลง อันนี้คือคัดแนวแรงส่งสุดท้ายจาก time frame 10 วิเนาะส่วนอันนี้ก็คือเส้นสีฟ้าก็คือ เส้นแนวต้านแบบ basic อันนี้แบบ advance ก็คือเส้นสีขาว แล้วก็ ทำไมครับหลายคนอาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมมาตีเส้นแนวรับแนวต้านตรงนี้ทำไมไม่ตีข้างบน ก็ มันตีได้อะได้ไม่ได้ก็ดูสิก็มันเล่นอะเห็นไหมทำเนี่ยมันก็เล่นข้างบนด้วยแต่ว่ามันเล่นตรงนี้ก่อนทำไมอะก็เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแนวต้านเหมือนกัน คือ จะรู้ได้ไงว่าแนวไหนเป็นแนวต้านหรือแนวรับที่แท้จริงเป็นแนวจริง ๆ หรือเปล่า ดูที่ โอ้โทษทีครับ อะไรเข้าปาก <laughs> ดูที่ การเล่นของกราฟณเวลาปัจจุบัน อย่างเช่นกรณีนะอันนี้ชัดกว่าตรงนี้ป่ะ เออ แล้วทำไมมันขึ้นไปดาดๆอ่ะ <laughs> แสดงว่า เอออันนี้มันก็เป็นแนวนะ แต่ว่ามันกราฟปัจจุบันมันก็เล่นนะ เล่นแป๊บเดียวแต่มันก็ ทำกำไรไม่ได้ แต่ตรงนี้มันเล่นซะแบบทิ้ง ไส้ทิ้งอะไรด้วย มันก็เลย เออ มัน sideway แหละ มันแสดงอาการว่ามันขึ้นต่อไม่ได้ เราก็ดักทำกำไรได้ณแนวต้านตรงนี้เนาะ เออ นี่คือเหตุผลเนาะ อ่ะ เอาใหม่ ไม่ใช่เอาใหม่ดิ อ่ะ กลับเข้ามาตรงนี้นะผม พูดไปพูดมาผมออกนอกเรื่องอีกแล้ว กลับมาตรงนี้กดได้ยังไงครับผม ก็คือมันติดแนวต้านตรงนี้แหละ มันมีแท่งยืนยันคือแท่งนี้นะ เห็นไหม มันตรงเนี้ยมันยังไม่ถึงใช่ป่ะ แต่แท่งเนี้ยวิ่งมาถึง มันติดแนวต้านทิ้งไส้ แท่งนี้ขึ้นไป reject ในโซนก็กดสิครับผม ใช่ป่ะ อันนี้คือแบบ basic พื้นฐานพื้นฐานเลยนะ และ ไม่มีและสิ ผมอาจจะพูดเบลอๆมึนๆหน่อยนะ เพราะว่ามัน <laughs> ผมต่อเนื่องมันเป็นเฟส2อะนะ เพราะเฟสแรกก็เป็นคลิปวิดีโอ EP 1นั่นแหละ แล้วมาเทรดเฟสนี่อีกอันหนึ่งอะ มันก็เหนื่อยล้าแล้วก็ เพลีย เนี่ยพูดไปพูดมาออกนอกเรื่องอีกแล้ว ออกนอกเรื่องทีไรนี่ยาวนะ ไม่ตัดต่อนะคลิปอะ ผมพูด <laughs> ผมเบลอผมบ่นอะไรไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับผม <laughs> ตรงนี้ อ่ะ พูดให้มันเข้าใจง่ายๆ เกิดแท่งยืนยัน เกิดแท่ง แล้วก็ปิดใต้แนวนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปแท่งเนี้ย มัน reject แล้วก็กดเข้า ดูนะว่าผมกด reject ตรงเนี้ย แต่มันขึ้นไปข้างบน คือผมก็ถอดใจเหมือนกันแหละ ไอ้นี่ก็เหมือนกันเนี่ยนะ กดปุ๊บแล้วมันขึ้นไปต่อเนี่ย แล้วขึ้นไปไกลเลยนะ แต่มันก็วกกลับมาปิดแดงเฉยนะครับ ถามว่ามันวกกลับมาได้ยังไง ทั้งๆที่แนวต้านนี้มันไม่ชัดเจน แต่กันนั้นเชียว ผมมั่นใจมากเพราะว่ามันตรงเนี้ยมันมีเส้น trend line ที่เป็นเส้น trend line หลักด้วยนะครับผม หลักนะ มันเลยดันราคาลงไปได้ ต่อให้ตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่ ไม่ค่อยจะชัดเท่ายอดดอยข้างบนนี่นะ แต่มันมีเส้น trend line ที่เป็นเส้น trend line หลัก support เนี่ยมันก็เลย ลงต่อไปได้นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเคเนาะ อันนี้คือเหตุผลที่ชนะนะ แต่ถามว่าออเดอร์นี้มีความเสี่ยงไหม มี ทุกออเดอร์มีความเสี่ยงหมด แต่อยู่ที่ว่าเรารับได้ไหมถ้าเรารับได้ก็กดไปก็ ชนะก็คือชนะ แพ้ก็คือแพ้เพราะไอเอ็มรับความเสี่ยงเอง <laughs> เนาะอ่ะตรงนี้นะผมความเสี่ยงคืออะไรหนึ่งนะอ่ะแท่งออเดอร์แท่งยืนยันเนี่ยเอาง่ายๆเลยควรจะให้มันรอแท่ง doji อย่างนี้ก่อน หรือไม่ก็เป็นแท่งสีแดง doji อย่างนี้ยิ่งดี แสดงถึงความอ่อนแรงหรือว่าแสดงถึงแรงฝั่งตรงข้าม ในกรณีนี้ก็คือแรงฝั่งของแรงขายที่จะคอย ก็คือเรากด put อะเราก็ต้องรอแรงขายใช่ป่ะฉะนั้นมันต้องรอแท่งไออ่อนแรงหรือแท่ง doji แท่งของแรงฝั่งตรงข้ามเข้ามาก่อนถึงจะกดเข้าทำกำไรได้ แต่กรณีนี้เหมือนผมจะ อ่ะยอมรับว่ารีบแล้วกันเนาะ <laughs> แต่ถ้าจะปลอดภัยจริงๆก็ควรไม่ควรเข้าเนาะแต่ถ้าหากผมรอ เคสนี้ก็คือไม่ได้เข้านะ เพราะมันเหมือนตอนนั้น หลังจากจบออเดอร์นี้ปุ๊บออเดอร์ต่อไปก็จะกดเข้าเหมือนกัน แต่มันกวนโอยนะมันไม่ขึ้นมา ถ้าขึ้นมาเนี่ยผมกดเข้านะยิ่งมั่นใจด้วยเพราะว่าแรงขายเข้ามาแล้วไงก็คือแท่งนี้แหละแท่งออเดอร์ที่ผมเข้าไปนี่แหละ มันเป็นแท่งขายแรงเข้ามาขึ้นมาเนาะมันก็เลยอันตราย แล้วก็สองมันอันตรายเพราะอะไร สังเกตนะว่ามันเป็น uptrend ขึ้นมานะครับผม ถึงแม้ว่าหลักมันจะเป็น trend down แล้วกัน downtrend แต่ณปัจจุบันนะ loop ตรงเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นนะแล้วก็ loop ย่อยตรงเนี้ยมันก็เป็นเทรนขาขึ้นด้วย หลายคนจะงง loop คืออะไร loop ก็คือ cycle cycle ก็คือวัฏจักรอ๋อ cycle หรือว่า loop ภาษาอังกฤษทั้งนั้นนะครับผม <laughs> มาเราไม่ได้มาเรียนภาษาอังกฤษกันนะมันก็คือวัฏจักร วงจรแล้วกันเนาะวงจร loop ก็คือ loop นั่นแหละ loop นี่อันนี้คือเรียกว่าหนึ่ง loop นะ อันนี้ก็คือ loop อีกอันหนึ่งอันนี้ก็คือหนึ่ง loop อ่ะอันนี้ก็คือหนึ่ง loop อันนี้คือ loop ย่อย อันนี้ก็คือ loop ย่อย รวมกันหมดเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า loop ใหญ่ loop ใหญ่กว่านี้ก็คือ loop ตรงนี้เห็นไหม ไอ้ loop นี้ก็คือ loop ย่อย อันนี้ก็คือ loop ย่อย loop ย่อย loop ย่อยของไอ้ loop ใหญ่ตรงเนี้ย เข้าใจปะ <laughs> อธิบายได้เท่านี้นะ อันนี้ก็คือ loop แล้วก็คือวงจรหรือวัฏจักรของคลื่นนะคลื่นนั้นๆเนาะหนึ่งคลื่นก็คือหนึ่ง loop คิดว่าอธิบายได้เท่านี้นะ อธิบายมากกว่านี้เดี๋ยว มันจะงงกว่าเดิมอ่ะ ผมพูดซ้ำไปซ้ำมา อ่ะพอกลับเข้ามา ตรงนี้จุดอันตรายอันที่สองก็คือตรงนี้ครับผม มันเป็น uptrend อยู่แล้วนี่ก็อันตรายอยู่แล้ว แต่มัน อ๋อไม่ใช่นี่ อ๋อผมคิดว่ามันตึงนี่ไงมันชนเทรนแล้วก็ขึ้นไปต่อ เอาถูกต้องแล้วนี่เออใช่แล้วนี่ถูกต้องนี่อะไรเนี่ย <laughs> ผมนี่เบลอนะ นี่ อันนี้ก็คือเส้น trend line ย่อย BOS นะ trend line ย่อย BOS คืออะไรเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะ ถ้ามีเวลาจะทำคลิปอธิบายเพิ่มเติมเนาะมันเป็นศัพท์เฉพาะส่วนตัวนะไม่ต้องไปถามคนอื่นนะเขาไม่รู้เรื่องนะครับผม อันนี้เป็นคำที่ผมคิดขึ้นมาเอง พูดง่ายๆก็คือติดเส้น trend line นั่นแหละ มัน รับ ไม่ใช่นี่ อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ โอ้ขอโทษทีโอ้ยคลิปนี้ผมอาจจะพูดเบอร์เบอร์มึนๆนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันผ่านไปแล้วมัน breakout ไปแล้ว อ่ะไม่มีสรุปว่ามีอันเดียว <laughs> เรื่องของแท่งเทียนเรื่องของแท่งเทียนนะครับผม นะครับผมนะครับลิ้นพันกันพูดเร็วไปหน่อย เรื่องของแท่งเทียนเนาะ โอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอ อ่ะสรุปแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวไม่สรุปเดี๋ยวมันจะงงเนาะ ก็คือออเดอร์นี้ชนะมาได้เพราะเป็นรูปแบบของ Basic Rejection เลยนะ แล้วก็ประกอบกับมี Trend Line ด้วยนะผม นี่แท่แนวก็คือตรงนี้เนาะ ขึ้นมานะผมแท่งยืนยันไม่มีเนาะ <laughs> แต่มันเป็นรูปแบบของ fast trade เนาะก็คือเนี่ยมัน break out trend ตรงเนี้ยเห็นไหม break ปุ๊บขึ้นไป reject นะจุดนี้เป็นจุดตัด perfect TSR เนาะ reject ในโซนก็กดเข้าก็เท่านั้นเอง ไม่พูดซ้ำแล้วเดี๋ยววนนะครับใครงงก็ย้อนกลับไปดูก่อนหน้านี้ที่ผมอธิบายเนาะถึงแม้ว่าผมจะอธิบายแบบเบอร์เบอร์มึนๆก็ตามทีเนาะส่วนตรงนี้ ก็ แท่งยืนยันตรงนี้นะผมแท่ง break out เบอร์ละแท่ง break out ไม่มีแท่งยืนยันแล้วก็แท่งเข้าออเดอร์นะครับโอเคเนาะยืนยันปิดใต้แนวเนาะแนวก็คือเส้นสีฟ้านี่นะเห็นไหมปิดใต้แนวแท่งนี้ก็ขึ้นไป คือตอนนั้นเหมือน ไปดูในคลิปเทรดนะเพราะว่าผมพยายามกดให้ได้เหนือสีขาวด้วยซ้ำนะมันยังปิดใต้สีฟ้าอีกอะโอ้โหโคตรต่ำเลย ราคาโคตรจะเสี่ยงนะครับผม อันนี้ไม่ควรเลียนแบบนะตรงเนี้ยอันนี้ก็ เลียนแบบได้นะเพราะว่ามันก็ปลอดภัยอยู่เพราะว่าเป็น perfect อะแต่อันนี้มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงตรงไอ้แท่งเขียวนี่แหละ อันตราย ถ้าจะปลอดภัยควรกดแท่งนี้อย่างที่บอกเนาะแต่ มันก็กวนโอ้ยมันไม่ขึ้นมาให้กดเนาะจะกดเลยทันทีก็ไม่ได้นะเห็นไหมว่ามันปิดเขียวเห็นไหม มันต้องกดให้ได้ราคาที่ดีราคาที่ดีอยู่ตรงไหนล่ะก็คือเหนือเส้นสีฟ้านี้ยิ่งดีกว่านั้นก็คือเหนือเส้นสีขาว เพราะมันเป็นจุดที่แนว SR ตรงนี้ที่มันเทแรงขายลงมาฉะนั้น ก็ จุดที่ดีก็คือตรงนี้เนาะ พอละ โอ้ผมยิ่งพูดไปเนี่ยมันล่อไป18นาทีเนี่ยเดี๋ยวผมไปตัดต่อให้แล้วกันเนาะจะเอาที่มันเป็นแก่นสาระจริงๆแต่ที่มันพูดเบอร์เบอร์มึนๆไปมันก็มีสาระอยู่ในนั้นด้วยนะครับยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการสังเคราะห์ข้อมูลออกมาคือถ้าสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ถามแล้วกันครับผมคือวันนี้ผมเบลอจริงๆแล้วก็มันเครียดด้วยตั้งแต่อธิบายอย่างไม่ใช่ตั้งแต่อย่างที่อธิบายต้นคลิป ไม่ใช่ต้นคลิปเลยอธิบายก่อนหน้านี้ก็ว่า มันเครียดเรื่องอินเทอร์เน็ตอ่ะมันนั่นละอารมณ์ผมแบบ พุ่งพล่านมากเลยคือโมโหสุดๆอ่ะแล้วก็บ่นด่าเป็นแบบ 10 กว่านาทีอ่ะแล้วระหว่างตอนที่ด่านะคือมันใช้พลังงานเยอะมากนะมันเหนื่อยมากเลย แล้วก็หลังจากนั้น มันก็เย็นเย็นแล้วก็กลับมาเทรดต่อแล้วก็ ดันเสลอ win 2ไม้ วันนี้ฝึก เออเนี่ย เวอร์มากเลยนะ ปกติเนี่ยแพ้แหลกลาน วันนี้เทรด แต่เฟส2อันนี้ตรงนี้เฟส2ตอนเช้าตรงนี้เนาะแล้วก็มาเล่นเฟสไอ เบอร์เฟส1ตอนบ่ายเนาะก็2ออเดอร์นี่แล้วเฟส2ก็2ออเดอร์นี่ก็คือปัจจุบันเนี่ยแหละเนาะ อ่ะโอเค พอละ อันนี้ลงจริง จะบอกว่าจะลง <laughs> จะหยุดอัดคลิปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วก็ไม่หยุดสักทีนะอ่ะ